สวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมพระกันต่อครับ วันนี้เราก็มีพระหลวงปู่หินวัดหนองสนมนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่หินวัดหนองสนม จังหวัดระยองครับ เป็นรุ่น2ครับรุ่น2นี่สร้าง2496สร้างมาปี2496ครับ หลวงปู่หินนี่ท่านเด่นดังทางด้าน ยิงลานฟันแทงไม่เข้า คือเป็นพระสายหนังเหนียวครับ ซึ่งในการรับ ยอมรับจากชาวระยองนะครับ จังหวัดระยองครับ นักเลงรุ่นเก่าเป็นที่สอหานะครับสอหากับนักเลงรุ่นเก่าครับ อันนี้ผมก็ได้มานะครับ ก็เลยเอามาศึกษานะครับ ให้ เพื่อนๆนะครับ มา ศึกษาหาความรู้ครับ ท่านใดที่ไม่รู้จักนะครับ เพราะหลวงปู่หินวัดหนองสนมเนี่ยวัตถุมงคลท่านมีน้อยครับ หลายคนต่างแสวงหานะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างหายากไปทุกที ท่านดังเด่นดังมากเลยครับ สายอยู่ยงคงกระพัน ตอนนี้เราจะมาดูเนื้อโลหะท่านนะครับ เราจะมาดูความเก่า ว่าปี 2496เนี่ยมีความเก่าประมาณไหนครับ ท่านเป็นพระที่สร้าง 2496 นี่ครับ จะมาดูเนื้อโลหะท่านนะครับ มีรอยยับรอยย่นเห็นครับ เป็นธรรมดาของพระเก่านะครับ มีรอยยับรอยย่นนะครับ ผิวเนื้อผิวโลหะเนี่ยจะไม่เสมอกันนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ ที่ผมกำลังชี้นี่เป็นรอยตะไบเก่านะครับ ตะไบเก่ายังย่นเลยครับ นี่ครับ มีรอยยับรอยย่นมีร่องรอยความเก่านะครับ แล้วก็มี น้ำยาขัดแดงครับ ขวามือแล้วก็ซ้ายมือนะครับ และเป็นตุ่มๆที่ต้นคอท่านนะครับ ไม่ใช่ตำหนิจุดชี้วัดเกนะครับ เพราะว่า เป็นที่แม่พิมพ์นะครับ เวลาเราหล่อลงไปครับ ไม่ใช่เป็นจุดที่ตำหนินะครับ ตอนนี้เรามาดูรอยยับรอยย่นนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม เนื้อจะสูงๆต่ำๆครับ จะไม่เสมอกันครับ อันเป็นการบอกความเก่าของพระเนื้อโลหะครับ เก่านะครับ พระเก่าต้องดูความเก่าเป็นหลักครับ นี่ครับ อันนี้เป็นใบหน้าของท่านครับ ใบหน้าของท่านครับ เพราะส่วนใหญ่ที่จำได้นะครับ พิมพ์นี้ ใบหน้าจะเป็นอมตะครับเป็นแบบนี้ครับใบหน้าท่านครับ นี่เป็นหน้าท่านนะครับ ดูหน้าเป็นหลักก็ได้ครับ แล้วก็ดูเนื้อนะครับ พอพิมพ์ทรงเดี๋ยวนี้ทำได้หมดแล้วครับ ที่ทำไม่ได้คือความเก่า โลหะหล่อเก่ากับหล่อใหม่นี่ต่างกันนะครับ หล่อใหม่ในเนื้อจะสดใส แต่หล่อเก่าไม่ใช่นะครับ หล่อเก่าเนี่ยจะยับจะย่นครับ ก็โดยที่เกิดว่าเป็นอายุครับ สร้างมานานครับ สร้างมานานตัวธรรมชาติจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ความเก่า ความเก่าให้เห็นนะครับ พระเก่าเนี่ยครับก็ต้องดูความเก่าครับ พระหล่อใหม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับหล่อใหม่ทำแบบนี้ไม่ได้ครับ หล่อใหม่นี่ก็ต้องใหม่ครับไม่เก่าครับ พระหล่อเก่าดูยังไงก็เก่าครับเพราะยังมีร่องรอยความเก่าให้เห็นอยู่ ดูสิครับเนี่ย มีรอยยับรอยย่นให้เห็นนะครับ ร่องรอยความเก่าชัดเจนครับ เราจะหมุนดูรอบๆครับ ร่องรอยความเก่าให้เห็นชัดเจนครับ ดูใกล้ๆครับเพราะว่าพระเก่าเนี่ยต้องดูใกล้ๆครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ พระเก่าเนี่ยครับดูยังไงก็เก่าครับ เอาไปศึกษาหาข้อมูลความเก่าเลยครับว่าปีพ.ศ. 2496เนี่ย เนื้อเก่าประมาณไหนนะครับเพื่อไปเสาะหานะครับ พระปีเดียวกันนะครับแต่เป็นเกจิท่านอื่นก็ได้ครับ ถึงเนื้อจะไม่ห่างกันเท่าไหร่นะก็ละไม้ใกล้เคียงกันครับ ดูโลหะเป็นหลักนะครับโลหะเป็นหลักครับ นี่ครับ เราจะหมุนดูรอบๆครับ เดี๋ยวนี้ก็หายากไปทุกทีแล้วครับหลวงปู่หินครับ สมัยที่ผมหามาเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่ออะไรครับ ไปถามใครใครก็ไม่รู้นะครับพอเริ่มรู้ก็ของก็เริ่มหายาก เพราะท่านเด่นดังมากครับด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับยิงลันฟันแทงไม่เข้า ผ้าสายหนังเหนียวครับ นักเลงเก่านะครับสมัยก่อนนี่นิยมเสาะหานะครับ เพื่อไว้ป้องกันพยานอันตรายนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ชักจะหายากแล้วครับเพราะวัตถุมงคลท่านนะครับ จริงๆก็ดูไม่ยากนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักครับพอไม่รู้จักก็เริ่มเสาะหายากแล้วครับ ผมก็เลยได้มาองค์นึงครับที่ได้มาเนี่ยก็เช่ามาจากความเก่านี่แหละครับ ไม่ได้เช่ามาเพราะรู้จักท่านนะครับไม่ใช่ครับเช่ามาเพราะเห็นว่าเป็นพระเก่านะครับเป็นวัตถุโบราณครับเก่าๆครับ ก็เลยเก็บมาครับเพิ่งจะรู้ไม่กี่ปีนี่ครับว่าเป็นหลวงปู่หินครับ ตอนนี้หายากทุกวันนะครับหายากทุกทีแล้วครับ พระเลียนแบบก็ไม่ค่อยมีนะผมดูแล้วก็ไม่ค่อยมีนะหลวงปู่หินนะครับ หายากทุกทีครับ ถึงหล่อได้นะครับก็ไม่เหมือนแล้วครับเพราะว่าที่ทำไม่ได้คือความเก่า พิมพ์ทรงเหรียญก็ทำได้กันหมดแล้วครับแต่ที่ไม่ได้คือความเก่า โลหะเก่าเนี่ยทำยากนะครับ ต้องใช้อายุนะครับใช้กาลเวลา ถึงจะเก่าได้นะครับ ไม่ใช่หล่อมาปุ๊บเก่าได้เลยนะไม่ใช่นะครับ ความเก่านี่เก๊ไม่ได้ครับทำปลอมไม่ได้ครับ หมุนเป็นรอบๆครับดูรอบๆองค์นะครับ ดูกันชัดๆครับ พระเก่าก็เหมือนคนแก่ครับ ใครจะมาปลอมแปลงได้นี่ยากครับ ที่ปลอมแปลงได้ก็คือหน้าตาแล้วก็พิมพ์ทรง อายุนี่ปลอมไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่นะครับ เซียนรุ่นเก่าๆก็ดูจากเนื้อโลหะนี่แหละครับ เพราะหน้าตาเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทำได้หมดครับทำปลอมได้หมดครับ หน้าตาครับ ที่ทำไม่ได้คือความเก่าครับ ความเก่านี่ทำยากครับ ทำไม่ได้เลยครับ ความเก่าครับ นี่ครับ ดูรอบๆองค์ท่านครับ ความเก่าเก๊ไม่ได้ครับ ที่ทำได้คือพิมพ์ทรง มีรอยยับรอยย่นให้เห็นครับ รอยยับรอยย่นให้เห็นครับ ผมว่าดูไม่ยากนะครับรุ่นนี้ ดูไม่ยากครับ ขอให้เคยเห็นนะครับ ดูไม่ยากครับ ที่ยากก็คือไม่เห็นครับ ถ้ามันดูบ่อยๆนะครับ จดจำใบหน้าท่านนะครับ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็เนื้อหานะครับ เนื้อนะครับ เนื้อท่านเนื้อนี่เป็นการปลอมแปลงไม่ได้นะครับ ที่ทำได้คือพิมพ์ทรงครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็หาพระเก่านะครับ หาพระเก่าก็รู้จักโลหะนี่ครับ โลหะเก่าๆครับ อยากดูพระเก่าดูโลหะเก่าๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเนื้อแท้นะครับ ยังไงก็ไม่เก๊ครับพระครับ ขอให้ดูความเก่าให้เป็นครับ ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ว่าพระเก๊แล้วมีเก่าไม่มีนะครับ ไม่มีครับ เนื้อเก่าแล้วเก๊นี่ไม่มีครับ มีแต่พระเก๊แล้วเป็นเนื้อใหม่นะครับ พระเก่าแต่เนื้อใหม่ ที่เห็นเป็นเนื้อเก่าๆแล้วก็เป็นเก๊นี่ไม่มีครับ ยังไม่เคยเห็น ฉะนั้นนะครับ เวลาสะสมนิยมพระเครื่องนะครับ ก็ดูเนื้อเก่าๆไว้ครับ ดูพระเก่าต้องดูเนื้อเก่าครับ เพราะยังไงก็ไม่พลาดครับ ขนาดผมนะครับ ยังไม่รู้จักนะครับ หลวงพ่อองค์นี้ท่านชื่ออะไรครับ แต่ก็ได้มาโดยที่ไม่รู้นะครับ ก็ดูเนื้อเป็นหลักครับ ดูเนื้อเป็นหลักครับ เดี๋ยวเนื้อเก่ามาก็เช่าบูชามาครับ ในยุคนั้นนะครับ พอตอนนั้นไม่มีใครรู้จักเลยครับ ถามใครใครก็ไม่รู้จักครับ เพราะไม่มีชื่อนามสกุลท่านบอกนะครับ วัดก็ไม่มีครับ อันนี้มีคนก็บอกว่าเป็นหลวงปู่หินนะครับวัดหนองสนม ปี 2496 ฐานเตี้ยนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเตี้ยหรือสูงครับ แต่ว่าดูๆแล้วก็น่าจะเตี้ยนะครับ หลวงปู่หินวัดหนองสนมพิมพ์ฐานเตี้ยครับ นี่ครับ ชั่วโมงนี้หาชมยากครับ ไปขอใครดูก็ไม่ใช่ว่าจะมีจะหาได้ง่ายๆนะครับตอนนี้ พระอะไรก็ช่างก็ตามแต่นะครับ ถ้าหากว่ามีคนรู้นะครับ แล้วก็พระพุทธคุณของท่านเด่นดังนะครับ เขาเก็บกันหมดแล้วครับ เก็บกันหมดครับ แล้วพระท่านนี่เด่นดังทั้งคงกระพันชาตรีด้วยครับ ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ หลวงปู่หินวัดหนองสนมนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ ผมได้ข่าวว่ารุ่นแรกเนี่ย ท่านจะสร้าง2484นะครับ แต่ก็ไม่รู้จริงหรือเท็จนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จครับ ต้องไปศึกษาหาข้อมูลกันเองครับ แต่รุ่นนี้2496ครับ ปี2496ถ้าต้องการดูพระเก่านะครับสะสมพระเก่าก็ดูเนื้อนะครับดูเนื้อโลหะท่านนะครับ เอาไปเป็นต้นแบบได้ครับ เพื่อไปสอดแสวงหานะครับ เกจิท่านอื่นก็ได้ครับ แต่ปีนี้2496สภาพเนื้อแบบนี้ครับ นานๆนะครับผมก็มีหลายๆเกจินะครับที่ว่าจะเอามาแชร์หรือก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับนักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับหรือว่ารู้แล้วก็มาช่วยกันพิจารณาครับ ว่าใช่ไหมเนื้อแบบนี้เก่าจริงไหม มีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันครับ เรา สะสมพระเครื่องเหมือนกันนะครับชอบพระเก่าของเก่าแล้วก็มีอะไรก็มาแบ่งปันกันครับ เพราะเดี๋ยวนี้นะครับการศึกษาหาความรู้นะครับ มีหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน YouTube Facebook TikTok มีหมดแล้วครับมีเห็นหมดครับ เดี๋ยวนี้ไม่ยากครับไม่เหมือนสมัยก่อนครับสมัยก่อนนี่ผมนี่หายากครับ เพราะเราหา แหล่งที่ว่าจะศึกษานี่ยากครับ ทีวีก็ไม่มีพระเครื่องเอาให้ออกให้ชมนะครับสมัยก่อนครับมือถือก็ไม่มีครับ เน็ตยังไม่มีเลยครับเมื่อก่อนครับ แต่เดี๋ยวนี้มีหมดแล้วครับ มีหมดครับ เดี๋ยวนี้ศึกษาได้ง่ายครับมีหลายช่องทางครับ เมื่อก่อนมีก็มีแต่หนังสือพระเครื่องครับหนังสือพระเครื่องก่อนโอ้นานๆออกทีนึงครับ ดูยากครับ ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวนี้นี่มีหลายช่องทางครับ นี่ครับแล้วเราหมุนดูรอบๆครับ ดูรอบๆครับ ศึกษาดูพระเครื่องก็ต้องดูรอบๆแล้วดูในหลายด้านครับ นี่ครับนี่รอยตะไบนะครับรอยตะไบรอยตะไบแต่งนะครับแต่งเก่าครับ ขนาดรอยตะไบยังยับยังย่นเลยครับ นี่ครับ ค่อยๆศึกษาหาข้อมูลกันไปครับ เดี๋ยวนี้ศึกษาได้ไม่ยากครับมีหลายช่องทางครับ ถ้าอยากได้หลวงปู่หินก็ตรงนี้เนื้อนี่แหละครับหรือว่ายังมีอีกแล้วครับยังมีหลายโซนครับเพราะว่าท่านเทหล่อแต่ละครั้งนะครับ ผสมทองไม่เหมือนกันนะครับผสมทองไม่เหมือนกันฉะนั้น เราต้องดูความเก่าอย่างเดียวครับ ส่วนผสมไม่เหมือนกันก็ สีสันต่างกันก็เพี้ยนแล้วครับ เราต้องดูความเก่าอย่างเดียวครับ ดูความเก่าอย่างเดียวครับ อย่าไปเชื่อใครครับ การดูพระเนี่ยครับบางครั้งบางคราวเนี่ยมีแต่คนเป็นครับบางคนเป็นจริงๆก็หายากครับ สมัยก่อนเนี่ยผมเคยเดินตามคนเก่งนะครับบางครั้งบางคราวเขาก็หลอกนะครับ ที่เขาก็ไม่เก่งจริงครับ ให้เราเดินผิดทางก็มีครับ ฉะนั้นเราไปศึกษาได้ตามข้อมูลต่างๆตามสื่อต่างๆนะครับแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าองค์ไหนเก่าจริงไม่จริงครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องง่ายครับ จะแบบเมื่อก่อนไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ดูง่ายครับพระ แต่ต้องขยันดูบ่อยๆนะครับ เพราะบางครั้งบางคราวเราเวลาไปเดินสนามเนี่ยครับเราต้องจดจำเนื้อหาพระท่านให้ได้นะครับ เวลาจะเดินสนามจะได้ไม่พลาดครับ นี่ครับ องค์นี้ผมถือว่าสวยนะครับเนี่ยเนื้อนะครับท่านนะครับสูงๆต่ำๆครับ มีร่องรอยความยับความย่นให้เห็นมีความเก่าให้เห็น มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเนื้อท่านครับพิมพ์ท่านครับ ผมก็ศึกษาข้อมูลจากตรงนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าหากผิดจากตรงนี้ก็ไม่ทราบจะไปหาที่ไหนครับ เนื้อเป็นตัวบ่งบอกความเก่านะครับบ่งบอกความเก่าครับ มีรอยยับรอยย่นมีความเหี่ยวความแห้ง พื้นสูงๆต่ำๆนะครับเรามีรอยตะไบแต่งด้วยนะครับเป็นความโบราณไปอีกแบบนึงครับ ผมว่าหายากนะเดี๋ยวนี้ครับหลวงปู่หินหนองสนม แค่รุ่น2ยังหายากเลยครับรุ่นแรกยังไม่ยากกันไปใหญ่ครับเดี๋ยวนี้ คนที่รู้ก็เก็บกันหมดครับ เก็บกันหมด ไม่ยอมออกมาให้ชมในซ้ำไปบางครั้งบางคราวนะครับ นักเลงรุ่นเก่าให้การยอมรับครับหลวงปู่หินหนองสนมครับ เอาละครับคลิปนี้เราต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมก็จะหาพระเครื่องนะครับรุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นเก่าๆนะครับเอามาให้ชมนะครับเอามาเพื่อการศึกษานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาศึกษานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ